ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 413 ฮ่องเต้ทรงทราบเรื่อง มู่รุกงงถามขึ้นว่ายังมีเรื่องอะไรอีกหรือ ทหารรักษาพระองค์ลังเลสักพักพร้อมพูดขึ้นว่าท่านอ๋องพูดว่าคลอดลูกทั้ง3คนเสร็จแล้ว ก็จะไปท่องเที่ยวยุทธภพไม่เรากลับไปเก็บของตอนนี้แล้วก็ไปจากเมืองหลวงพูดเช่นนี้กงกงท่านฟังรู้ไหมว่าความหมายสำคัญคืออะไร มู่รุกงงโบกมือหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรไปไหนไม่ได้ยังจะท่องเที่ยวยุทธภพ อะไรนะลูก3คน รอยยิ้มมู่หรูกงกงแข็งทื่อไปทันทีแล้วก็รีบหันตัวไปชนถูกประตูแต่ก็ไม่ทันสนใจรีบพูดกับด้านในว่าฮ่องเต้กระหม่อมมีเรื่องสำคัญต้องทูล ฮ่องเต้หมิงหยวนกำลังคุยงานกับโสฝู่และขุนนางภายในราชสำนักหลายคนมู่หรูกงกงรับใช้มาตั้งนานหลายปีขนาดนี้ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้หากไม่ใช่เรื่องสำคัญเขาจะไม่มีทางรบกวน ดังนั้นฮ่องเต้หมิงหยวนได้ยินว่ามีเรื่องต้องทูลจึงพูดขึ้นด้วยเสียงเข้มว่าเข้ามา มู่รุกงงผลักประตูเข้ามารีบเร่งฝีเท้าเดินไปด้านข้างฮ่องเต้หมิงหยวนพร้อมกระซิบแนบหูพูดขึ้น เมื่อฮ่องเต้หมิงหยวนได้ฟังดวงตาเบิกโตพร้อมพูดขึ้นว่าพูดเช่นนี้จริงหรือ มู่รุกงงพูดว่าทหารรักษาพระองค์พูดมาเช่นนี้ ยังไงฮ่องเต้หมิงหยวนก็เป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมาย จึงยังสามารถพูดกับพวกโสฝูว่าทุกท่านกลับไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ ทุกคนต่างมองตากันแต่ก็ไม่กล้าถามว่ามีเรื่องอะไรเพราะดูหน้าฮ่องเต้ที่เหมือนคนท้องผูกก็ไม่เหมือนเป็นเรื่องเลวร้าย เมื่อเหล่าขุนนางไปแล้วฮ่องเต้หมิงหยวนก็รีบรับสั่งว่าสั่งคนไปห้ามไว้รีบพาตัวมายังห้องทรงพระอักษร ข้าจะถามด้วยตนเอง ขอรับมู่หรูกองงกงรับคำสั่งแล้วก็รีบไปทันที คนถูกตามมาทันที่หน้าประตูจวนอ๋องฉู่ม้าเร็ว8ตัวห้อมล้อมรถม้าของทั้งสองสามีภรรยาไม่ยอมให้พวกเขาลงจากรถม้า หลังจากครึ่งชั่วโมงอ๋องฉู่ผู้เย่อหยิ่งกับพระชายาอ๋องฉู่ที่ค่อนข้างอ้วนกลมก็มายืนอยู่ในห้องทรงพระอักษร เมื่อทั้งสองคนกำลังจะคุกเข่าฮ่องเต้หมิงหยวนพูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าพระชายาอ๋องฉู่ไม่ต้องคุกเข่า อยู่เหวินเฮาจึงดึงนางไว้แล้วก็ยืนตัวตรง ฮ่องเต้หมิงหยวนกวาดสายตาหันไปมองพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าตั้งครรภ์หรือขาหัก อยู่เหวินเฮาจึงจำต้องคุกเข่าลงพร้อมพูดขึ้นว่าลูกถวายบังคมเสด็จพ่อ ฮ่องเต้หมิงหยวนพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่าอยู่อย่างนั้นไปก่อนแล้วก็มองดูท้องของหยวนชิงหลิงรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นเยอะมากจริงๆในฐานะที่เป็นคนชำนาญในการมีลูกคนหนึ่งยังไงก็มีลูกชาย9คนลูกสาว20กว่าคนสายตาที่มองดูครรภ์จึงค่อนข้างเฉียบคม เป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้รู้สึกกลมมนน่าจะเป็นผู้หญิงแต่ตอนนี้ดูแล้วนอกจากกลมมนเมื่อมองดูอย่างละเอียดจะเห็นสามมุมแปดเหลี่ยม ฮ่องเต้หมิงหยวนไม่เพียงมองด้วยตนเองยังเชิญหมอหลวงทั้งโรงหมอหลวงมาดูด้วย สายตาหลายสิบคู่ต่างจ้องมองท้องของหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงรู้สึกเหมือนตนเองเป็นเหมือนศิลาจารึกที่วางอยู่ในตำหนักถูกบีบบังคับแสดงนิทรรศการเก้อเขินยิ่งนัก จากนั้นให้นางนั่งลงแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันตรวจชีพจร หลังจากนั้นอีกทุกคนต่างเห็นว่า ความเป็นไปได้ที่จะมีลูกหนึ่งคนนั้นไม่มีแล้วอย่างน้อยก็ต้องเป็นฝาแฝด ฮ่องเต้หมิงหยวนถามว่าใครเป็นคนตรวจรู้ว่าเป็นแฝดสามขุนนางเฉาหรือ ตอนนี้ขุนนางเฉารออยู่ที่จวนเจ้าพระยาจิ้งไม่ได้มาด้วย หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่านอกจากเขาแล้วยังมีลูกสะใภ้เองด้วยลูกสะใภ้ก็เป็นหมอ และเมื่อตอนที่ท้องดิ้นลูกสะใภ้ก็สามารถมองเห็นรอยเท้าหกข้างนูนขึ้นมาบนผิวหนัง ฮ่องเต้หมิงหยวนกลายเปลี่ยนแปลงและดูเคร่งขรึมพร้อมพูดขึ้นว่ารอยเท้าหกข้างหนึ่งในนั้นเป็นมือน้อยๆหรือเปล่า มือกับเท้าลูกสะใภ้แยกแยะได้หยวนชิงหลิงลูบท้อง พร้อมพูดขึ้น อยู่เหวินเฮาที่คุกเข่าอยู่ด้านข้างก็พูดขึ้นอย่างรู้สึกโกรธว่าลูกก็เคยเห็น ฮ่องเต้หมิงหยวนค่อยๆถอนหายใจแต่แล้วก็ขมวดคิ้วมองไปยังพวกหมอหลวงพร้อมพูดขึ้นว่าพวกเจ้ามีแผนการอย่างไรหลานของข้าทั้งสามคนล้วนต้องคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย พวกหมอหลวงปรึกษากันสักพักสุดท้ายหัวหน้าโรงหมอหลวงพูดขึ้นว่าฮ่องเต้คลอดแฝดสามใช้เวลาค่อนข้างนาน ฉะนั้นร่างกายคนเป็นแม่ต้องแข็งแรงต้องบำรุงร่างกายพระชายาอ๋องฉูให้ดูก่อนและต้องควบคุมไม่ให้ครรภ์ใหญ่จนเกินไป ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายคนเป็นแม่เสียก่อน ดังนั้นแผนการที่ชัดเจนเป็นอย่างไรฮ่องเต้หมิงหยวนถามขึ้นอย่างไม่พอใจที่พูดมาล้วนเป็นความรู้พื้นฐานมีใครไม่รู้บ้าง หัวหน้าโรงหมอหลวงพูดขึ้นว่าตอนนี้ครรภ์พระชายามีอายุ5 เดือนแล้ว ดังนั้นจึงยังสามารถเดินได้ให้จัดอาหารให้อย่างเหมาะสมก่อนวันละ5 มื้อแต่จะทานเยอะไม่ได้ แต่ละมื้อทานอิ่มพอสมควรก็พอวันหนึ่งอย่างน้อยต้องเดินเล่น2 ครั้งอีกอย่าง เขาหันอยู่เหวินห้าวแวบหนึ่งแล้วพูดขึ้นว่าดีที่สุดให้สามีภรรยาแยกกันนอนงดมีอะไรกัน อยู่เหวินห้าวพูดขึ้นอย่างโมโหว่างดตั้งแต่แรกแล้วต่อให้ข้านอนกับนาง ก็สามารถทำได้โดยไม่ทำอะไร ไม่กลัวสิ่งที่ได้คาดคะเนไว้กลัวก็แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันหัวหน้าโรงหมอหลวงพูดขึ้นอย่างหนักแน่น คาดคะเนคาดฝันอะไร ข้าบอกแล้วว่าไม่ก็คือไม่ วันนี้อยู่เหวินเฮาเข้าวังมาเพราะมีแผนส่วนตัวหากเสด็จพ่อรู้ว่าเจ้าหยวนท้องแฝดสามจะต้องไม่ให้นางอยู่ที่จวนเจ้าพระยาจิ้งไปตลอดแน่จะต้องยอมให้นางกลับจวน แต่หากหมอหลวงเสนอให้แยกห้องนอนเสด็จพ่อก็จะต้องให้นางอยู่ในจวนเจ้าพระยาจิ้งต่อไปอีกเป็นแน่ ฮ่องเต้หมิงหยวนมองดูเขาแวบหนึ่งพร้อมกับถามหมอหลวงต่อว่านอกจากเรื่องนี้แล้วล่ะตอนที่คลอดควรระวังอะไรต้องเตรียมยาอะไร ผงอุโยที่เจ้าพระยาเจียงหนิงนิ้วแค้วแจ้นนำมาควรเตรียมไว้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนที่คลอดปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายผงอุโยล้วนสามารถใช้รักษาได้เพียงแต่ตอนนี้ครรภ์ของพระชายาค่อนข้างโตแต่คนผอมมากกระดูกเล็ก ตอนที่คลอดน่ากลัวว่าจะมีอันตรายนางผดุงครรภ์ควรเตรียมไว้3 คน ส่วนหมอหลวงสูติ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่านางผดุงครรภ์ลูกสั่งคนหาไว้ตั้งแต่แรกแล้วเป็นมาแก่ที่ใต้เท้าชุยแนะนำภายใน10 ไมล์8 ตำบลทางโน้นล้วนเรียกใช้นางทั้งนั้นมีบุญวาสนาอย่างมาก ฮ่องเต้หมิงหยวนได้ยินเช่นนี้พยักหัวเล็กน้อยพร้อมพูดขึ้นว่านับว่าเจ้าทำอะไรที่มีประโยชน์อยู่บ้างพานางผดุงครรภ์มาในเมืองหลวงก่อน หยวนชิงหลิงฟังพวกเขาพูดคุยปรึกษากันทำไมรู้สึกเหมือนตอนนี้นางจะคลอดแล้ว เจ้านั่งแล้วฟังก็พอฮ่องเต้หมิงหยวนเห็นนางยืนกลัวจะเหนื่อย จึงสั่งให้นั่ง หยวนชิงหลิงถวายขอบพระคุณแล้วก็นั่งลงท้องโตแล้วก็ยืนอยู่ถือว่าเหนื่อยจริงๆอยู่เหวินเฮาคุกเข่าอยู่ตลอดสุดท้ายหมอหลวงต่างก็ไปกันแล้วค่อยให้เขาลุกขึ้นมา ฮ่องเต้หมิงหยวนมองดูเขาลูกคนนี้ทั้งรักทั้งชังจริงๆชังที่เขามักจะฉลาดเจ้าเล่ห์ดื้อไม่เชื่อฟัง เจ้าเล่ห์คนหนึ่งเช่นนี้กลับมีบุญวาสนาขนาดนี้มีลูกแฝดสามช่างไม่รู้จะทำอย่างไรกับเขาจริงๆเจ้ากลับไปที่กรมการพระนครตั้งใจทำงานหากทำผลงานอะไรออกมาไม่ได้ ข้าจะขับไล่เจ้าไปอยู่เป่ยจวินเป็นเพื่อนพี่สามของเจ้าฮ่องเต้หมิงหยวนพูดขึ้นด้วยสายตาดุและโกรธเคือง ลูกน้อมรับราชโองการอยู่เหวินเฮารีบรับคำสั่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนมองดูหยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าล่ะอยากอยู่ที่ไหนยังจะกลับจวนเจ้าพระยาจิ้งไหมหรือจะกลับจวนอ๋อง จวนอ๋องจวนเจ้าพระยาจิ้งล้วนไม่เหมาะที่จะดูแลรักษาครรภ์อยู่เหวินเฮารีบตอบคำถามแทนนาง ฮ่องเต้หมิงหยวนกวาดสายตามองดูเขาอย่างเย็นชาพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าปากเสียคนเดียวใช่ไหม อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่าเจ้าหยวนตั้งครรภ์อย่างเหน็ดเหนื่อยลูกจึงช่วยนางตอบ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่าเสด็จพ่อลูกสะใภ้อยากกลับไปอยู่ที่จวนอ๋องที่นั่นค่อนข้างคุ้นเคย นางลุกขึ้นยืนย่อคำนับพร้อมพูดขึ้นว่าลูกสะใภ้อยากจะขอบพระคุณแทนพ่อ ฮ่องเต้หมิงหยวนมองดูนางอย่างเฉยเมยพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าว่ามา ใครก็ไม่ควรที่จะยกเว้นจริงๆตนเองได้รับความเอ็นดูแล้วยังจะขอแทนครอบครัวอีก หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าท่านพ่อมีนิสัยซื่อตรงความสามารถมีจำกัดไม่สามารถที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับราชสำนักได้ขอฮ่องเต้โปรดให้ท่านพ่อลาออกจากราชการ ไปมีชีวิตอยู่อย่างพักผ่อน ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 414 ไปประกาศข่าวดีในวัง ฮ่องเต้หมิงหยวนกลับแปลกใจขอชื่อเสียงให้กับครอบครัวของตนนั้นมีให้เห็นไม่น้อยแต่ขอลาออกจากราชการให้กับพ่อไม่เคยมีให้เห็นเลย แต่ก็ดีเจ้าพระยาจิ้งเท่าคนนั้นบอกว่าธรรมดายังเป็นการยกย่องเขา หากไม่เห็นแก่บรรพบุรุษของเขาของไล่เขาออกไปนานแล้ว ฮ่องเต้หมิงหยวนพยักหัวพูดขึ้นว่าในเมื่อเจ้ารู้ตัวเช่นนี้งั้นข้าจะเพิ่มตำแหน่งให้เขา หยวนชิงหลิงรีบคุกเข่าลงพร้อมพูดขึ้นว่าไม่ฮ่องเต้ขออย่าเพิ่มตำแหน่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนขมวดคิ้วพร้อมพูดขึ้นว่าหาทำไมหรือ นี่ยังจะมีการปัดสิทธิประโยชน์อีกหรือ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างสนใจว่าฮ่องเต้มีคนบางประเภทจะค่อนข้างไม่รู้จักประมาณตนหากให้เปลวไฟแก่เขาเพียงนิด แต่ในใจเขาจะกลายเป็นเปลวไฟ ฮ่องเต้หมิงหยวนหัวเราะขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้านี้ช่างเข้าใจพ่อของเจ้าจริงๆเพคะหยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างน่าอายยิ่งนัก งั้นก็แบบนี้ก่อนพวกเจ้าไปถวายพระพรไท่ซ่างหวงก่อนเถอะไปบอกข่าวดีไท่ซ่างหวงแล้วค่อยไปหาไทเฮายังไงไทเฮาก็ต้องได้ร้องให้แน่ฮ่องเต้หมิงหยวนไล่พวกเขาไป ทั้งสองคนทูลลาออกไป เพิ่งออกจากห้องทรงพระอักษรได้ยินแต่เสียงหัวเราะอย่างกับปีศาจที่ถูกระงับไว้นาน เสียงหัวเราะอย่างสุดเสียงนั่นหยวนชิงหลิงตกใจจนเท้าสะดุดเดินโซเซเกือบล้มลงพื้น นางมองดูอยู่เหวินเฮาอย่างตกตะลึงพร้อมถามขึ้นอย่างสงสัยว่าเสด็จกำลังหัวเราะอยู่หรือ อยู่เหวินเฮาเหมือนไม่แปลกใจเลยสักนิดและพูดขึ้นว่านอกจากเขา ยังจะมีใครกล้าหัวเราะอยู่ในห้องทรงพระอักษรได้อย่างลำพองขนาดนี้ หัวเราะอะไรหรือหยวนชิงหลิงฟังเสียงหัวเราะนั้นแล้วก็กลัวจนใจเต้นรัว หัวเราะที่เขามีหลาน3 คนอยู่เหวินเฮาประคองเขาเดินลงบันไดพร้อมพูดขึ้น ในใจหยวนชิงหลิงเหมือนมีหนูนับพันวิ่งผ่านอย่างบ้าคลั่ง มาถึงพระตำหนักฉินขุนทางด้านไท่ซ่างหวงมีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างสงบกว่า เพื่อให้ลมพัดเอากลิ่นบุหรี่ออกไปแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นแล้วก็กระพริบยกเปลือกตาสามชั้นมองดูหยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นว่า3 คนงั้นก็ดี ความทุกข์ยากที่คนอื่นเขาต้องทนทุกข์หลายปี หยวนชิงหลิงมีคำถามหนึ่งที่จะไม่ถามไม่ได้ จึงถามขึ้นว่าตอนนั้นที่ท่านประทานให้หยก3 ลูกแก่ข้า ความหมายคืออะไรกันแน่ ประทานให้ไงของขวัญที่ข้าประทานให้เจ้ามีเพียงแค่หยก3 ลูกหรือ ท่านคงไม่ได้รู้แต่แรกว่าข้าจะตั้งครรภ์เป็นแฝดสามใช่ไหมหยวนชิงหลิงถามขึ้น ไท่ซ่างหวงเองก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าข้ามีชีวิตอยู่ได้นานหน่อยพวกเจ้าก็เลยเห็นข้าเป็นเทพเทวดาแล้วหรือ ดวนนั้นนี่เป็นความบังเอิญที่งดงามหรือ ไท่ซ่างหวงดื่มชาอยู่อย่างเชื่องช้าพร้อมพูดขึ้นอย่างมีความสุขว่าสำคัญหรือ หยวนชิงหลิงครุ่นคิดที่จริงก็ไม่สำคัญ ไท่ซ่างหวงพูดขึ้นว่าตอนนี้เจ้ามีเพียงหน้าที่เดียว ก็คือรักษาครรภ์ไว้ให้ดีจะให้เป็นอะไรไปไม่ได้ หยวนชิงหลิงไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนตอนเพิ่งตั้งครรภ์แล้วตอนนี้ความคิดทั้งหมดของนางล้วนมีแต่ลูก จึงพูดขึ้นว่าข้าจะคอยระมัดระวัง อยู่คุยในพระตำหนักฉินคุณสักพักแล้วก็ไปหาไทเฮา เสียนเฟยก็อยู่พอดี หลังจากตั้งแต่ฮ่องเต้งแต่งตั้งหุ้ยในใจเสียนเฟยก็ไม่มีความสุขมักจะมาหาที่ปลอบใจกับไทเฮาบ่อยๆไทเฮาเป็นท่านน้าของนางบางครั้งก็เอ็นดูบางครั้งก็ต่อว่าตักเตือนอย่างจริงจัง ตอนเพิ่งมา2 วันแรกไทเฮายังทนฟังคำบ่นของนางแต่เมื่อมาบ่อยครั้งพูดจนน่าเบื่อ ไทเฮาจึงต่อว่านางใจแคบ ตอนที่อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงมาเสียนเฟยที่เพิ่งถูกด่าเห็นลูกชายกับลูกสะใภ้มาก็ระบายความโกรธใส่หยวนชิงหลิงกับอยู่เหวินเฮา คุณทำอะไรลงไปหากยอมแต่งงานกับฮู่กวงถิงก็ดีแล้วไม่ใช่หรือวันนี้วังหลังสงบสุขตั้งแต่ฮู่กวงถิงคนนั้นเข้าวังมาก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเรื่องอะไรเกิดขึ้นพวกเจ้าช่างไม่รู้อะไร คิดว่าจะให้ท่านแม่พูดตามใจต่อไปไม่ได้แล้ว จึงพูดขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่าท่านแม่อย่าพูดเช่นนี้อีก ตอนนี้ฮู่เฟยมีสถานะที่แน่นอนแล้วเป็นคนของเสด็จพ่อ เสียนเฟยรู้ว่าที่พูดไปไม่เหมาะสมแต่ที่นี่ก็ไม่ได้มีคนนอก หาชายารองให้เจ้าก็เพราะคิดเผื่อเจ้ามีชินอ๋องคนไหนที่เฝ้าแต่ชายาเอกคนเดียวแม้แต่พระชายาซุนยังรู้จักหาชายารองให้กับอ๋องซุนเจ้าล่ะภรรยาตั้งครรภ์แล้ว เรื่องงานภายในจวนทางหยางสามารถดูแลได้อยู่เหวินเฮาพูดขึ้น เจ้าจะไปคาดหวังในตัวทางหยางได้อย่างไรเสียนเฟยโมโหจนหัวเราะขึ้นมา พร้อมพูดขึ้นว่าทำไมตอนนี้แค่หาชายารองให้กับเจ้าอย่างกับเป็นการทำร้ายเจ้าอย่างนั้นหากเจ้าป่วยเป็นอะไรก็หาหมอหลวงรักษา เฝ้าพระชายาเอกอยู่คนเดียว ไทเฮาไม่ได้ตำหนิคำพูดพวกนี้ของเสียนเฟยความจริงแล้วนางก็เห็นว่าอยู่เหวินเฮาควรที่จะมีชายารองคนสองคน รักใครหยวนชิงหลิงคนเดียวจวนเจ้าพระยาจิ้งก็ไม่มีอะไรให้ได้พึ่งพาแล้ว ดูพระชายาจี้ทางครอบครัวล้วนมีอำนาจมีตำแหน่งสูง ส่วนอ๋องชีอ๋องซุนอ๋องอานชายาเอกหรือชายารองของพวกเขาล้วนเป็นตระกูลชนชั้นสูงในเมืองหลวงต่อไปสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ ไทเฮาคิดว่าหยวนชิงหลิงก็ดีแต่เสียตรงที่ฐานะทางครอบครัวค่อนข้างธรรมดาซึ่งความธรรมดานี้ไม่ใช่ว่าฮ่องเต้ประธานยกระดับตำแหน่งของเขาแล้วจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครอบครัวชนชั้นสูงอำนาจของคนอื่นนั้นมีหลักฐานที่มั่นคง ส่วนรากฐานจวนเจ้าพระยาจิ้งนั้นธรรมดาแม้กระทั่งเหลือแต่ความว่างเปล่าแค่โดนคนอื่นตบทีเดียวก็สามารถจมหายไปได้แบบนั้น ดังนั้นไทเฮาฟังเสียนเฟยพูดแล้วก็ไม่ห้ามควรที่จะปลูกฝังให้เขามีความคิดเช่นนี้ดีที่สุดคือให้พระชายาอ๋องฉู่ได้ยินไปด้วยต่อไปก็เป็นประโยชน์ต่อพระชายาอ๋องฉู่ด้วย หลังมาอยู่เหวินเฮาก็ไม่เถียงแล้วรอให้เสียนเฟยพูดระบายออกมาจนหมดแล้วค่อยๆพูดขึ้นว่าตอนนี้ข้าไม่กล้ามีชายารองอะไรหรอก หากได้กุลสตรีที่ดีมากก็ยังดีถ้าได้คนที่ดื้อเอาแต่ใจมาสร้างความเดือดร้อนทั้งวันจะส่งผลกระทบรบกวนเจ้าหยวนตั้งครรภ์ยังไง แฝดสามก็เห็นได้น้อยตกที่นั่งน่าสงสารหรือถูกใครกล่าวว่าบางคำล้วนเป็นการส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ไทเฮาฟังประโยคนี้แล้วก็ตกใจจนลุกขึ้นยืนขึ้นมาสายตามองไปที่ท้องหยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นว่าอะไรสามโอ้สวรรค์โอ้พระเจ้านี่เป็นบุญวาสนาขนาดไหน นางพูดจาจนไม่คล่องแล้วริมฝีปากสั่นไหวยื่นมือคว้าจับไหล่หยวนชิงหลิงมองบนมองล่างอย่างตั้งใจพร้อมถามขึ้นอย่างทนุถนอมว่าแฝดสามจริงหรือ สามหยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยเสียงเบา ไทเฮาแทบจะเป็นลมพึมพำพูดขึ้นว่าพระเจ้าบรรพบุรุษปกปักรักษา อยู่เหวินเฮาประคองนางนั่งลงพร้อมพูดขึ้นว่าเสด็จย่าท่านช่างเข้มแข็งนัก ตอนที่หลานรู้เรื่องหลานเป็นลมไปเลย ไทเฮาหัวเราะพร้อมกับตีเขาหนึ่งทีแล้วก็มองดูเสียนเฟยเสียนเฟยนิ่งอึ้งไปทั้งตัวใบหน้าเดี๋ยวขาวเดี๋ยวแดงอดทนอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดออกมาว่านั่นอันตรายขนาดไหนจะมีชีวิตรอดไหม ไทเฮาฟังประโยคนี้แล้วแทบจะฟาดตบลงไปหนึ่งทีพร้อมพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองว่าเจ้าหุบปากพูดจาอะไรกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งลำพองแล้วใช่ไหมเรื่องแย่ๆของเจ้ามาพูดพร่ำอยู่ทุกวันเจ้าไม่เบื่อข้ายังเบื่อต่อไปหากข้าได้ยินคำพูดไม่ดีออกมาจากปากของเจ้าอีกก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ